กระบวนการหายใจระดับเซลล์คืออะไร มีกระบวนการอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่มาเล่าให้ฟังค่ะ กระบวนการหายใจระดับเซลล์นะคะ หรือ cellular respiration นะคะเป็นกระบวนการที่เซลล์ใช้สร้างพลังงานให้กับเซลล์นั่นเองค่ะ ออร์แกเนลที่สำคัญนะคะ ได้แก่ไมโตคอนเดรียค่ะ ไมโตคอนเดรียนะคะประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มชั้นนอกนะคะและเยื่อหุ้มชั้นในค่ะ ระหว่าง outer membrane นะคะและ inner membrane นะคะเราจะเรียกว่า intermembrane space ค่ะ ส่วนของ inner membrane นะคะที่มีการพับเข้าไปนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวนะคะ เขาจะเรียกว่า cristae ค่ะ และของเหลวที่อยู่ภายในไมโตคอนเดรียนะคะจะเรียกว่า matrix นั่นเองนะคะ โดยกระบวนการ cellular respiration นะคะหรือกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะคะถูกแบ่งออกเป็น aerobic respiration แล้วก็ anaerobic respiration ค่ะ aerobic respiration นะคะเป็นกระบวนการที่ใช้ออกซิเจนค่ะ ส่วน anaerobic respiration นะคะเป็นกระบวนการที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะ พี่ขอเน้นที่กระบวนการใช้ออกซิเจนก่อนนะคะ แบ่งออกเป็น 4 กระบวนการย่อยค่ะ 1. Glycolysis ค่ะ 2. Pyruvate oxidation 3. Krebs cycle และ 4. Electron transport chain ค่ะ กระบวนการไกลโคไลซิสนะคะเกิดขึ้นที่ไซโตซอลค่ะ โดยมีสารตั้งต้นเป็นกลูโคสนะคะ Final Product ของกระบวนการไกลโคไลซิสนะคะได้ pyruvate นะคะ2โมเลกุล ได้ ATP 2 โมเลกุล ได้ NADH นะคะ2โมเลกุล แต่กระบวนการของไกลโคไลซิสนะคะถูกแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนย่อยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะเป็นขั้นตอนในการเตรียม G3P นะคะซึ่งเป็นสารตัวกลางที่เก็บพลังงานสูง ขั้นตอนที่2นะคะเป็นขั้นตอนในการเปลี่ยนโมเลกุล G3P นะคะให้เป็น pyruvate หรือ pyruvic acid นะคะเราจะพบว่าเริ่มต้นจากกลูโคสนะคะเปลี่ยนไปเป็น G3P นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะต้องใช้นะคะ ATP 2 โมเลกุล แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเปลี่ยนโมเลกุลของ G3P นะคะไปเป็น pyruvate หรือ pyruvic acid นะคะเราจะได้ 4 ATP และ 2 NADH ค่ะ เราจะพบว่าสิ้นสุดกระบวนการนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้คือได้ ATP นะคะ 2 ATP ซึ่ง 2 ATP นี้นะคะเกิดจากการหักลบกันแล้วค่ะ และ 2 NADH ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่ชื่อว่า pyruvate oxidation ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเกิดขึ้นที่ matrix ค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะเป็นกระบวนการในการสร้าง acetyl coenzyme A นะคะ เราจะพบว่าสารตั้งต้นเนี่ยคือ pyruvate ส่วนสารที่เป็น final product นะคะคือ acetyl CoA ค่ะ เราจะพบว่า pyruvate นะคะเป็นสาร C3 นะคะ ส่วน acetyl CoA เนี่ยเป็นสาร C2 นะคะ คาร์บอนอะตอมเนี่ยหายไป 1 คาร์บอนอะตอมนะคะหลุดไปในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะพบว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราพบนะคะได้ถึง 2 โมเลกุล เพราะว่าเรามี 2 pyruvate นั่นเองค่ะ และสิ่งที่เขาได้เพิ่มเติมนะคะได้ NADH 2 โมเลกุลเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะกระบวนการของ Krebs Cycle นะคะเกิดขึ้นที่ Matrix เช่นเดียวกันค่ะ กระบวนการนี้นะคะเป็นการสลายสาร C2 นะคะให้อยู่ในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่ง1 acetyl coenzyme A นะคะได้ 1 ATP 3 NADH นะคะ 1 FADH2 และ 2 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แต่เรามี 2 อะซิทิลโคเอนไซม์ A ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ATP ที่เราจะได้จากกระบวนการ Krebs Cycle ได้ 2 ATP ค่ะ NADH นะคะ คูณ 2 เข้าไปนะคะ ได้ 6 NADH ค่ะ FADH2 นะคะ เมื่อคูณ 2 เข้าไปจะได้ 2 FADH2 ค่ะ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะได้เท่ากับ 4 โมเลกุลค่ะ กระบวนการถัดไปนะคะ เป็นกระบวนการ Electron Transport Chain นะคะ เป็นกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนพร้อมๆกับการสร้าง ATP ในสภาวะที่มีออกซิเจนนะคะ เรียกว่า Oxidative Phosphorylation ค่ะ มาที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนของไกลโคไลซิสนะคะ เกิดขึ้นที่ไซโตซอลเนี่ยเขาพบว่ามันนะคะได้ ATP นะคะ 2 โมเลกุลนะคะ แต่ NADH นะคะได้ 2 โมเลกุลเช่นเดียวกันค่ะ แต่โมเลกุลของ NADH เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้นะคะ จึงส่งอิเล็กตรอนนะคะได้ 2 way ค่ะ way ที่ 1 นะคะ ส่งอิเล็กตรอนให้กับ NADH นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็น ATP นะคะ ได้ 3 ATP เช่นเดิมนะคะ แต่ถ้ากรณีนะคะส่งอิเล็กตรอนไปที่ FADH2 นะคะ การเปลี่ยนแปลงคะจะเปลี่ยนเป็น 2 ATP ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่านะคะบางเซลล์นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็น ATP นะคะได้ 6 ATP นะคะบางเซลล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะได้ถึง 8 ATP ค่ะ กระบวนการ pyruvate oxidation นะคะกระบวนการนี้นะคะได้เพียงนะ2 NADH นะคะ เราก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นพลังงาน ATP นะคะได้ 6 โมเลกุลค่ะ และ Krebs Cycle นะคะกระบวนการนี้นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะไปเป็น ATP นะคะเราก็คูณ 3 นะคะและคูณ 2 เข้าไป สุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะได้ถึง 24 ATP เช่นเดียวกันค่ะ งานวิจัยปัจจุบันนะคะพบว่า NADH นะคะ 1 โมเลกุล มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปเป็น 2.5 ATP นะคะและ FADH2 1 โมเลกุลนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น 1.5 นะคะ ATP นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการทำข้อสอบเนี่ยน้องๆจะต้องสังเกตให้ดีนะคะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดว่าอย่างไร และการทำโจทย์ข้อนั้นๆนะคะน้องๆต้องทำแบบระมัดระวังด้วยค่ะต่อไปนะคะกระบวนการ anaerobic respiration หรือกระบวนการหมักนั่นเองนะคะถูกแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะคะเป็นขั้นตอนในการสร้างแอลกอฮอล์นะคะขั้นตอนนี้นะคะเราจะพบว่ามันมีการเกิดกระบวนการไกลโคไลซิสด้วยนะคะกระบวนการไกลโคไลซิสนะคะถ้าน้องๆจำได้ผลิตภัณฑ์นะคะหรือ Product จากกระบวนการนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะได้ก็คือ 1 นะคะได้ pyruvate นะคะ2โมเลกุลค่ะ 2 ได้ 2 ATP แบบเน็ตค่ะ และ 3 นะคะได้ 2 NADH นะคะ ต่อไปค่ะ pyruvate นะคะก็เปลี่ยนเป็นอะเซทัลดีไฮด์นะคะได้ 2 โมเลกุลค่ะ pyruvate นะคะเป็นสาร C3 นะคะส่วนอะเซทัลดีไฮด์นะคะเป็นสาร C2 เพราะฉะนั้นนะคะคาร์บอนอะตอมที่หลุดออกไป 1 อะตอมนะคะอยู่ในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะและก็อะเซทัลดีไฮด์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเอทานอลโดยการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยต้องใช้ 2 NADH สรุปกระบวนการนี้นะคะเราจะได้ 2 ATP ค่ะ ต่อไปนะคะกระบวนการ lactic acid fermentation หรือกระบวนการในการสร้าง lactic acid นะคะ เราจะพบว่ากระบวนการนี้เนี่ยมีการใช้กระบวนการนะคะไกลโคไลซิสด้วยไกลโคไลซิสนะคะทบทวนอีกหนึ่งรอบ ผลิตภัณฑ์ที่น้องจะได้คือ 1 นะคะ2 ไพรูเวตค่ะ 2 2 ATP แบบสุทธิหรือเน็ตนั่นเองนะคะ และ 3 นะคะได้ 2 NADH นะคะ และไพรูเวตเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นแลคเตตนะคะหรือ lactic acid เนี่ยโดยการใช้ 2 NADH นะคะ จะพบว่ากระบวนการนี้เนี่ยก็ได้ 2 ATP เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่จะให้น้องๆเห็นเพิ่มเติมก็คือ เราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นกระบวนการที่ใช้ออกซิเจนหรือไม่ใช้ออกซิเจน 2 กระบวนการนี้เนี่ยยังต้องใช้กระบวนการไกลโคไลซิสถูกไหมคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ข้อ 1 ถามว่า ข้อใดเป็นผลิตภัณฑ์สุทธิที่ได้จากกระบวนการสลายกลูโคส 1 โมเลกุลไปเป็นอะซิทิลโคเอนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆพิจารณาค่ะลูกนะคะกลูโคสค่ะ สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะไปเป็นไพรูเวตนะคะได้ 2 โมเลกุล สิ่งที่ได้จากกระบวนการนี้นะคะ 1 คือ 2 ATP ก็คือเป็นแบบเน็ตนะคะ ซึ่งมีการหักลบกันแล้วนะคะ และ 2 นะคะ NADH และไพรูเวตนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น 2 นะคะอะซิทิลนะคะ CoA นะคะไพรูเวตเนี่ยเป็นสาร C3 ค่ะ ส่วนอะซิทิลโคเอเนี่ยเป็นสาร C2 นะคะ เดาได้เลยนะคะ คาร์บอน 1 อะตอมที่หายไปนะคะ หลุดไปในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแต่มีไพรูเวต2โมเลกุล เพราะฉะนั้นก็จะมีการหลุดของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะไป 2 โมเลกุลเช่นเดียวกันค่ะ และสิ่งที่ได้จากกระบวนการนี้นะคะยังได้ 2 นะคะ NADH ค่ะ เราจะพบว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้ NADH เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 4 โมเลกุลนะคะ ต่อไปนะคะได้ ATP เท่าไหร่คะ ได้ ATP เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ยังมี choice ที่เข้ารอบอยู่นะคะ และได้อะซิทิลโคเอนะคะ2โมเลกุลนะคะ ทีนี้นะคะมาตัดสินกันที่โมเลกุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะจากกลูโคสนะคะไปเป็นอะซิทิลโคเอเนี่ยต้องใช้นะคะหรือได้รับ 2 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่าเมื่อกลูโคสเนี่ยผ่านกระบวนการไกลโคไลซิสนะคะ แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็นไพรูเวต2โมเลกุลนะคะจำนวนโมเลกุลของ ATP แล้วก็ NADH ที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยาเนี่ยเป็นดังข้อใดนะคะ ข้อนี้เนี่ยมีการนะคะถามด้วย ATP ที่ใช้ไปนะคะ ATP ที่สร้างขึ้นแล้วก็ NADH ที่สร้างขึ้นนะคะ พิจารณาช้าๆค่ะ เริ่มต้นที่กลูโคสค่ะ มีการเปลี่ยนไปเป็น G3P ถูกไหมถ้ามันมี 2 ขั้นตอนย่อยนะคะ และมีการเปลี่ยนไปเป็นไพนะคะลูเวตนะคะได้อย่างละ 2 โมเลกุลนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยมีการใช้ ATP นะคะไป 2 ATP นะคะและขั้นตอนนี้นะคะในการเปลี่ยนจาก G3P นะคะไปเป็น pyruvate เราได้ 4 ATP นะคะถ้าน้องๆจำได้นะคะ และยังได้ 2 NADH นะคะเรามาดูนะคะว่า choice ข้อใดเนี่ยตรงบ้างนะคะใช้ ATP ไปเท่าไหร่คะใช้ไป 2 นะคะ สร้างขึ้นเท่าไหร่คะสร้างขึ้น 4 นะคะและ NADH ที่สร้างขึ้นก็สร้างได้ 2 นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะต่อไปค่ะปฏิกิริยาภายในเซลล์ข้อใดสามารถเกิดได้ทั้งสภาวะที่มีออกซิเจนและไม่มีออกซิเจนถ้าน้องๆจำได้นะคะก็คือกระบวนการไกลโคไลซิสนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นั่นเองค่ะสรุปกระบวนการ cellular respiration นะคะหรือกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะคะถูกแบ่งออกเป็น 2 กระบวนการค่ะ 1. Aerobic respiration ใช้ออกซิเจนค่ะถูกแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนย่อยค่ะ 1. Glycolysis 2. Pyruvate oxidation 3. Krebs cycle และ 4. Electron transport chain ค่ะ 2 ค่ะ anaerobic respiration นะคะกระบวนการที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะหรือกระบวนการหมักนั่นเองค่ะถูกแบ่งออกเป็น 1. Alcohol fermentation 2. Lactic acid fermentation เรานะคะยังพบอีกค่ะว่าทั้งกระบวนการ aerobic respiration และ anaerobic respiration นะคะมีการใช้กระบวนการไกลโคไลซิสค่ะคำคมสำหรับชีววิทยาวันนี้นะคะข้อสอบชีวะทำไม่ยากแต่ส่วนมากจำไม่ได้ขอบคุณค่ะ